สวัสดีครับ ก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนอีกเช่นเคยครับ เป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆครับ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบ นาทีครับตอนนี้ ของวันพุธที่ หก เดือน สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ผมจะพูดว่ากรกฎาคมครับ ยังติดใจเดือนเก่าอยู่ครับ ก็เป็นบรรยากาศดีๆครับช่วงนี้ ไม่มีแดด แต่ว่าฝนก็ไม่ตกครับ เป็นบรรยากาศที่รู้สึกว่าจะมีอากาศ ชื้นๆครับ เหมือนฝนจะตกแต่ว่าไม่ตกครับ ก็พามาชมบรรยากาศสวนช่วงเย็นๆอีกนั่นแหละครับ มาชมบรรยากาศของต้น ผักต้นไม้เก่าๆครับ ที่ เห็นแทบจะทุกวี่ทุกวันครับ แต่ว่าก็ไม่รู้สึกเบื่อครับ สำหรับผมนะครับ เพราะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดครับ ในแต่ละวันว่าผักของเรามีวิวัฒนาการพัฒนาการ ขึ้นมามากแค่ไหนครับ โดยเฉพาะวันนี้ครับ แตงที่จากตอนแรกครับ ก็ลุ้นว่าจะเลื้อย ขึ้นมาเยอะแค่ไหน แล้วก็มีดอกมีใบ ผลสุดท้ายก็เริ่มจะ เห็นลูกเล็กๆออกมาให้เราเห็นแล้วครับ มีลูกเล็กๆออกมาให้เราเห็นแล้วครับ นี่ครับ ก็มี หลายลูกครับ นี่ครับ เริ่มจะ เริ่มจะโผล่ ออกมาให้เห็นครับ เป็นลูกเล็กๆครับ น่ารักน่ารักครับ เห็นแล้วก็ภูมิใจชื่นใจครับ คนปลูกผักปลูกต้นไม้ เห็นผลผลิตออกมา ไม่ว่าจะ มากน้อยแค่ไหนก็ มีความสุขครับ ตอนนี้ก็มาลุ้นถั่วต่อครับ ถั่วฝักยาว ก็น่าจะโตวันโตคืน ตามมาติดๆครับ ตามแตงกวามา มะระขี้นก ที่มีอยู่ลูกเดียวก็ นี่ครับ โตขึ้นเยอะครับ ตอนแรกภรรยาผมว่าจะเด็ดทิ้งครับ บอกว่ามันเกล็นๆ ผมก็ ไม่ให้เด็ดครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆ เขาก็น่าจะกินได้ครับ เพราะว่ามะระขี้นกกินได้อยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะลูก ลูกเกล็นหรือว่าลูกที่สมบูรณ์ครับ รสชาติก็จะขม เหมือนกันหมดนั่นแหละครับ มะเขือ กระเจี๊ยบก็เริ่มจะ โตขึ้นเรื่อยๆครับ เริ่มจะแตกใบ มีหลายใบเพิ่มขึ้นครับ นี่ครับ ก็รอลุ้นไปเรื่อยๆครับ ไม่ว่าผักอะไรพืชอะไรที่เราปลูก หน้าที่เราก็คือคอยลุ้นครับ ฝนทิ้งช่วงไป สองสาม วัน ผมก็ต้องมารดน้ำต้นไม้ครับ เมื่อเช้า ผมก็ลากสายยางมารดน้ำต้นไม้ไปเรียบร้อยครับ เพราะว่าปล่อยทิ้งไว้นานเดี๋ยวต้นไม้โดยเฉพาะที่อยู่ในกระถางก็จะเหี่ยวเฉาครับ วันนี้เลิกงานมาก็กลับปกติครับ เวลาไม่ได้แวะไหน ก็เลยถึงบ้านช่วง ห้าโมงเย็นครับ ไม่ถึงหกโมงครับ มีเวลาได้ไปถ่ายดอกไม้สวยๆที่หน้าบ้าน เป็นดอกกุหลาบดอก อะไรอะ ดอกเหมือนดอกเดซี่ครับ ผมก็จำชื่อไม่ได้ครับ ดอกสีม่วงๆ สวยน่ารักดีครับ ดูแล้วก็สดชื่นครับ เมื่อเช้าผมก็ถ่ายบรรยากาศหน้าบ้าน ถ่ายไว้ดูครับ ช่วงอากาศแสงแดดแจ่มใสช่วงเช้าๆครับ มีดอกไม้สวยๆก็ดูแล้วก็เพลินตาดีครับ เป็นธรรมดาของการปลูกพืชปลูกผักแบบตาม ตามยถากรรมครับ ตามธรรมชาติ เขาก็จะมักมีโรคมาเบียดเบียนครับ อันนี้ต้นอะโวคาโดใบสวยอยู่ได้นานพอสมควรครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรครับ น่าจะเป็นเพลี้ยไฟหรือเปล่าครับ ตามความเข้าใจของผม ใบเริ่มจะไหม้ครับ เป็นไหม้เป็น เป็นบางแถบครับ คือสีเขียวก็จะมีสีน้ำตาลมาแทรกครับ ดูแล้วก็ ถ้าดูไม่คิดอะไรมากก็สวยไปอีกแบบครับ เหมือนใบเมเปิลครับ มีหลายสีครับ แต่ว่ามันก็ไม่เป็นผลดีกับต้นไม้นั่นแหละครับ เพราะว่ามันเป็นโรคครับ โรคของต้นไม้นั่นแหละครับ แต่ต้นเขาโตปกติอยู่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง คะน้าก็กำลังจะอวบครับ กำลังจะเป็นรูปเป็นร่างครับ เดี๋ยวก็คงได้ตัดเอาไปผัดกินครับ ผัดคะน้าอร่อยครับ มีประโยชน์ด้วยครับ ผักบุ้งก็เริ่มจะโต ผมว่าจะมาถอนไปกิน ก็ยังไม่ได้ถอนครับตอนนี้ ดูเหมือนว่าเริ่มจะเบียดเสียด เริ่มจะแก่ขึ้นแล้วครับนี่ครับ คงต้องมาถอนครับ ต้นเขาจะได้อวบครับ ถอนไปผัดกินครับ บางทีตอนนี้ผักบุ้งสดๆกินแล้วก็เคี้ยวไม่ค่อย เคี้ยวไม่ออกครับ เคี้ยวไม่ขาดครับ เหมือนมันจะเหนียวครับ มันก็คงเป็นที่ฟันเราด้วยครับ พอแก่มาฟันก็จะเริ่มมีประสิทธิภาพไม่ค่อยดีครับ เคี้ยวอะไรที่เหนียวๆแข็งๆก็จะเสียวฟันครับ ขบกัดได้ไม่เต็มที่ครับ ไม่เหมือนช่วงหนุ่มๆครับ เคี้ยวกระดูกยังได้เหมือนครับ เคี้ยวกระดูกแข็งหมายังได้เลยครับ ตอนนี้ก็ ไปตามวัยครับ เพราะว่าเราใช้งานมาเยอะครับฟัน แต่ก็ยังดีครับ ยังไม่ร่วงครับ ยังมีครบอยู่ครับ ถ้าฟันร่วงไปอีกก็เป็นปัญหาอีกเรื่องนึงครับ ก็คือเหลือแต่เหงือกครับ ก็จะเคี้ยวลำบากเข้าไปอีกครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ผม พาเดินชมบรรยากาศ เดินดูต้นไม้วนไปวนมาครับ ก็พาชื่นชมบรรยากาศนั่นแหละครับ เพราะว่า สวนผมก็มีอยู่แค่นี้ครับ ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆครับ กว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่าง ใดอย่างหนึ่งก็ใช้เวลานานครับ เพราะว่ากว่าจะคิดได้ กว่าจะหา อุปกรณ์มาได้มันก็ช้าครับ สวนผมก็เลยอยู่แบบนิ่งๆครับ นิ่งๆ แต่ว่า ความสุขของผมก็ไม่เคยนิ่งครับ ผมมีความสุขทุกครั้งครับที่ได้เข้ามา ก็ไม่ได้ว่าพูด พูดเอาหน้าตัวเองครับ ก็คือมีความสุขจริงๆครับ ผมรู้สึกว่าผ่อนคลายแล้วก็ มีความสุขครับ เวลาได้เดินเข้ามาในสวนครับ เหมือนเข้ามาอยู่ในโลกส่วนตัว ยังไงอย่างนั้นแหละครับ แต่ละวันไม่ว่าช่วงเช้าช่วงเย็นครับ มีเวลา มากมั่งน้อยมั่ง ผมก็จะสอดสายสายตาครับ มองหาอะไรที่ ใหม่ๆในสวนผมตลอดครับ อย่างตอนนี้ก็เห็นแล้วครับ ก็คือ มีดอกกล้วยไม้ครับ เพิ่มขึ้นมาใหม่ครับ ผมเพิ่งจะสังเกตเห็นครับ สวยงามครับ นี่ครับ สีม่วงเล็กๆ แล้วก็ข้างบนก็ เป็นสี สีชมพูอ่อนๆครับ ผมก็เรียกไม่ถูกครับ ส่วนตรงนู้นก็ เป็นนกครับ <laughs> สีน้ำตาลอ่อนๆครับ น่าจะเป็นนกประหลอดสวนครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็อยู่ตามนี้แหละครับ อยู่ในสวนครับ คอยบินจิกกินแมลง ตามธรรมชาติของเขาครับ บ่อก็ มี นกกระเรียนครับ นกกระยาง ประมาณนั้นครับ ยืน เก๊กท่าอยู่ ยืนมานานแล้วครับ จน จนสีถลอกแล้วครับ นกผม อยู่นานจัดครับ นกแก้วก็ยังน่ารักอยู่ครับ เกาะไม่บินไปไหนเลยครับ ก็นี่แหละครับ ผมก็ เข้ามาคุยกับนกกับต้นไม้ภายในสวนนี่ครับ วันๆเพื่อความสุข มองมาทางนี้ก็ โอ้โห น้องเมย์ครับ น่าจะบินข้ามกำแพงออกมาทุกวันครับ น่าจะเคยตัวเลยครับ เขาก็อยู่ที่เดิมๆนั่นแหละครับ ก็ไม่รู้ว่าบินออกมาแล้วเขาจะ บินกลับเข้าไปได้หรือเปล่าครับ เห็นลูกสาวบอกว่าเขาออกมาตลอดครับช่วงกลางวัน ก็ไม่เป็นไรครับ ออกมาแล้วเขาไม่ไปไหนก็ก็ช่างครับ นี่ครับเขาก็จะ หาวิธีเข้าครับ พอเห็นคนมาก็ อยากจะนี่ครับ ไม่ต้องไปสืบเลยครับ หลักฐานเห็นชัดเจนครับ ว่าตัวอะไรมาคุย คุยกระถาง ต้นหอมผมจนกระจุยกระจายตอนนี้ หนักกว่าเดิมครับ ก็คือไม่เหลือแม้แต่ต้นหอมให้ผมเห็นครับ เหลือแต่ดินครับ เขาก็ยังหน้าด้านยืน ยืนเฉยครับ ไม่ยอม ไม่ยอมไปไหน ส่วนข้างในก็คงจะเคยตัวครับ คงจะรู้ว่า ผมน่าจะ มาปล่อยให้เขาออกมา เขี่ยกินข้างนอกเหมือนทุกวันครับ พอตอนเย็นๆ ก็ไม่เป็นไรครับ ตอบสนองเขาหน่อยก็ได้ครับ เขาจะได้ เขาจะได้ไม่เครียด แต่จริงๆแล้วก็ ก็เสียไก่ไปแล้วครับ ก็คือ พอเปิดออกมาให้ กิน หญ้าข้างนอกก็จะ นี่แหละครับ ก็จะมีความหวังครับ เวลาผมเดินเข้ามาเขาก็จะ คอยรอแล้วก็ มายืนออที่ประตู รอให้ผมเปิดให้เขาออกมาครับ แต่ว่าก็ช่างเขาเถอะครับ ปล่อยเขามั่งก็ดีครับ ผมเองก็ยังไม่มีอะไรที่จะต้อง ให้เขาก่อความเสียหายให้ตรงแถวนี้ครับ เพราะว่าผักต้นไม้ก็อยู่ในกระถางครับเป็นส่วนใหญ่ ไม่มีแปลงผักที่ปลูกกับพื้นที่เขาต้องมาเขี่ย ส่วนบางอย่างที่ เขาเขี่ยไปก็ไม่ได้สำคัญอะไรครับ เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่ ที่เติบโตแล้วก็เริ่มจะมี มีดอกแก่แล้วก็มีเม็ดร่วงลงไป เดี๋ยวมีต้นใหม่โตขึ้นมาแทน ต้นเก่าก็ ไม่ได้ ไม่ได้อะไรเท่าไหร่ครับ ก็คือ ก็ปล่อยไว้แค่นี้ก็พอครับ ไม่ต้องบำรุงรักษาอะไรมากมายครับ นี่ครับ รากเขาจะลอย แต่ว่ารากส่วนหนึ่งก็คง อยู่ในพื้นครับ ไก่ก็เขี่ยรอบๆครับ อาจจะโทรมไปบ้างก็ไม่เป็นไรครับ มีดอกให้เห็นอยู่ครับ ดอกเล็กๆ ดอกดาวกระจายนั่นแหละครับ พอได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆ ไม่แน่ครับ ผมอาจจะ เปิดฟาร์มไก่ก็ได้ครับ เลี้ยงไก่แล้วมีความสุขสนุกครับ แต่เลี้ยงไม่เยอะครับ เลี้ยงไว้ดูสวยงามก็อาจจะหาไก่มาเพิ่มครับ ประมาณนี้ครับ ไก่สวยๆน่ารักน่ารักที่ไม่ดื้อไม่ซนเหมือนพ่อโจ้นแม่กุมภาแล้วก็น้องเมย์ครับ ส่วนน้องเมย์แม่กุมภาพ่อโจ้นก็ ละไว้เป็นที่เข้าใจครับก็คือ ก็ให้เขาอยู่แบบนี้แหละครับ อยู่กัน จนคุ้นเคยกันแล้วครับ ก็ไม่เป็นไรครับ อยู่กันแบบเรียนรู้กันไปเรื่อยๆครับ มองแล้วก็มีความสุขดีครับ เลิกงานมา ไม่มีอะไรทำก็ ก่อนที่จะเข้านอนก็มาปลดปล่อยอารมณ์ครับ พักผ่อนหย่อนใจ คลายอารมณ์ที่ตึงเครียดมาก็ได้มา ดูไก่ เล็มหญ้ากินในสวนครับ ก็มีความสุขดีครับ เหมือนเราดูสัตว์เลี้ยงทั่วไปนั่นแหละครับ ไก่เขาก็เป็นสัตว์เลี้ยงครับ นี่ครับ แค่ยืนดูเขากินหญ้าก็ ก็มีความสุขครับ ก็แปลกครับคนเรา <laughs> บางทีก็ไม่ต้องการอะไรมากมายครับชีวิต ข้าวก็ยังอยู่ครับ ข้าว ข้าวเปลือก ผมคงไม่ให้ครับ เพราะว่า มันยังอยู่ ให้เขากินหญ้า กินหญ้าแทนข้าวครับ นี่ครับ ปล่อยเขาได้ ได้ใช้ชีวิตแบบไก่ให้เต็มที่ก่อนครับ ผมไปหากระถางเล็กๆมาครับ แล้วก็ได้ พั่วเล็กๆครับ มาหนึ่งอัน เดี๋ยวผมจะ เดินไป ในสวนตรงที่รกๆนี่แหละครับ เดี๋ยวจะไปขุดเอาต้น ต้นหน่อไม้ฝรั่งครับที่ผม เห็นว่ามันงอกอยู่ใน ใน ในรองปูนตรงนี้ครับ ต้นเล็กๆครับ นี่ครับ ต้นหน่อไม้ฝรั่งครับ ผมจะขุดเอามาเพาะใน ในกระถางเล็กๆก่อนครับ จะลองดูว่าเขาจะรอดหรือเปล่า ถ้ารอดก็จะได้เอาไปปลูกขยายเพิ่มครับ ผมเตรียมดินใส่ในก้นกระถางมาแล้วครับ เดี๋ยวจะค่อยๆ ขุดไม่ยากครับ เพราะว่า ต้นเขายังเล็ก แล้วก็รากยังไม่ได้ แผ่ขยายไปเยอะ แล้วดินก็ นิ่มๆครับ ไม่แข็ง งัดขึ้นมาแบบนี้เลยครับ ข้างล่างก็มีตะแกรงครับ ยังไม่เห็นรากเขาโผล่ครับ เพราะว่า รากน่าจะยังเล็กอยู่ครับ ยังไม่แผ่ขยายไปมาก ก็จะวางลงไปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะเอาดิน ดินมากบรอบๆอีกทีนะครับ ต้นนี้หักไปแล้วครับ ไปเข้าเล้าเร็ว มืดแล้ว รีบ เสร็จแล้วครับ การเพาะ ต้นหน่อไม้ฝรั่ง ในกระถางของผมครับ ใส่ดินเข้าไปแล้วก็ รดน้ำให้เขาสักหน่อยครับ โดนน้ำเข้าไปต้นนี้ แทบจะมองไม่เห็นครับ ต้นเล็กจัด ผมเอากิ่งไม้เล็กๆมาปัก แล้วก็ มัดต้นหน่อไม้ฝรั่งติดไว้กับกิ่งไม้ครับ เขาจะได้ไม่หล่น เสร็จไปหนึ่งภารกิจครับ ในเย็นวันนี้ เป็นภารกิจที่ ตั้งใจไว้แล้วครับว่าจะมา ขุดต้นหน่อไม้ฝรั่งต้นเล็กๆเอามาเพาะในกระถางครับ เพื่อเอาไว้ ปลูกขยายพันธุ์ต่อครับ ตอนนี้ สิบแปดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีครับ ฟ้าครึมๆ ลม เย็นๆครับ สวนผม ด้านนอกตอนนี้ก็เริ่มจะมี วัตถุบางอย่างครับ ที่มีกลิ่นครับ <laughs> กลิ่นเหม็นๆครับ น่าจะเป็นขี้ไก่ครับ อยู่ตรงนี้ครับ ไม่รู้ว่า ของตัวไหนครับ ผมเดินเหยียบไปเลยครับ เป็นธรรมดาครับ ก็คงต้อง เตรียมใจ เริ่ม ฝึกเตรียมใจรับสภาพให้ได้ครับว่าถ้าเกิด อยู่กับไก่เลี้ยงไก่ก็ต้อง มีการ เหยียบขี้ไก่ หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ น่าจะต้อง วางแผนใหม่ครับ เพราะว่า พอดูแล้ว เขาขึ้นมาเขี่ย บนกระถางเลยครับ น่าจะเป็นเจ้าตัวเล็กครับ น้องเมย์ครับ อาจจะต้องหาอะไรมากั้นครับ ไม่งั้นก็คง เละเป็นโจ๊กกันไปหมดครับ ดูร่องรอยครับ สภาพ เขี่ยไม่เขี่ยเปล่าครับ วาง วางทุ่นไว้ด้วยครับ วางกับอะไรไว้สักอย่างครับ ขี้ไก่ครับ ตอนนี้ ให้เข้าเล้าไปเรียบร้อยครับ เขาก็สงบเสงี่ยมครับ เหมือนจะไม่ค่อยโวยวายครับ ไม่ค่อยมีเสียงนะครับ น่าจะเตรียมตัวเข้านอนครับ ข้าวก็ไม่ยอมกินครับ ผมจะเปลี่ยนน้ำให้เข้าใหม่ดีกว่าครับ เพราะว่า ดูเขี่ย ดินเขี่ยแกบลงไปเต็มหมดเลยครับ เปลี่ยนน้ำให้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวกระถางตรงนี้ผมคงต้องย้ายไปไว้ที่อื่นครับ คงจะไม่เหมาะซะแล้วครับ ถ้าคืนนี้ฝนตกลงมาก็น่าจะดีครับ ผมจะได้ไม่ต้อง รดน้ำต้นไม้ครับ พรุ่งนี้เช้าครับ <laughs> จะได้มีเวลาเดินชมบรรยากาศสวนให้ เยอะๆหน่อยครับ ก็ได้แต่หวังครับ ได้แต่ภาวนาครับ แต่ในใจลึกๆแล้วก็ รู้ครับว่า สภาพฝนฟ้าอากาศมันเป็นไปตาม ธรรมชาติครับ เราไม่สามารถไปกำหนดได้ครับ เราก็ได้แต่หวังแต่รอแค่นั้นแหละครับ ก็ไม่เป็นไร ตกลงมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละครับ มะเขือเริ่มเยอะครับ เก็บไป ทำซุปมะเขือครับ อาหารอีสานก็อร่อยครับ ชอบกินครับ เดี๋ยวคง มาเก็บไปทำนะครับ เพราะว่าเริ่มจะเยอะครับ นี่ครับ ลูกเล็กๆก็มีครับ ถึงเวลาเย็นย่ำค่ำมืดก็ต้อง เข้าบ้านไปพักผ่อนแล้วครับ หมดเวลาอยู่ในสวนอีกแล้วครับ ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับ ที่เข้ามา เดินชมบรรยากาศสวนด้วยกันครับ ถึงแม้ว่าสวนจะไม่ค่อยมีอะไร มากมายเท่าไหร่ก็ ชมไปแบบ บรรยากาศเดิมๆนี่แหละครับ เหมือนผมนี่แหละครับ <laughs> มีความสุขอยู่กับ สิ่งเดิมๆครับ ครับความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับ ตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับ ก็รู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็ จงรวยทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ